นายฮาเวียร์ มิเลขึ้นสู่อำนาจผู้นำอาร์เจนตินาด้วยการชูธงพลิกฟื้นเศรษฐกิจและปฏิรูปขนาดใหญ่ แต่ผ่านมาเกือบสองปีกลายเป็นว่าทุกอย่างเป็นขาลง เศรษฐกิจก็ทรุดหนัก รุมเร้าด้วยเรื่องทุจริตในรัฐบาล กลายเป็นว่าประชาชนต้องแสดงความโกรธแค้น ทำให้ล่าสุดนั้นเขาต้องงัดกลยุทธ์ขึ้นมาเพื่อพลิกสถานการณ์ inner ของขาร็อกแบบจัดเต็ม ในคอนเสิร์ตร็อกเต็มรูปแบบ ประธานาธิบดีอาร์เจนตินาแสดงทักษะทางดนตรีที่สั่งสมจากความชื่นชอบส่วนตัว ในฐานะอดีตสมาชิกวงร็อกแอนด์โรล คอนเสิร์ตอัดแน่นด้วยผลงานเพลงยุค แปดสิบ ต่อหน้าแฟนเพลงและแฟนการเมืองนับหมื่น เต็มความจุของมูวี่สตาร์อารีนา นายมิเลชนะการเลือกตั้งเมื่อเกือบสองปีก่อน ด้วยการฉายวิสัยทัศน์กอบกู้เศรษฐกิจชาติที่เผชิญเงินเฟ้อที่สูงลิ่วด้วยวิธีการผ่าตัด หั่น ลดเลิกค่าใช้จ่ายภาครัฐ หรือที่เรียกว่านโยบายเลื่อยยนต์ที่ยังเป็นสะพานเชื่อมสัมพันธ์กับรัฐบาลสหรัฐของนายโดนัลด์ทรัมป์จนได้รับแรงหนุนเป็นพันธมิตรการเมืองของทำเนียบขาว
This is the chainsaw for bureaucracy. Chainsaw!
ในระยะแรก บทเพลงบรรเลงได้จังหวะจะโคน ทุกอย่างดูถูกทิศถูกทาง นโยบายรัดเข็มขัดตัดลดตำแหน่งงานดูจะได้ผล คุมเงินเฟ้อได้สร้างเสียงจดจำในหมู่นักการเมืองฝ่ายขวาทั่วโลก รวมถึงนายทรัมป์ที่ร่วมยินดีกับนโยบายสร้างอาร์เจนตินาให้ยิ่งใหญ่อีกครั้งของนายมิเล แต่แล้วเสียงเพลงเริ่มผิดคีย์เพี้ยนไป เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานายมิเลผจญกับผู้ประท้วงที่โกรธแค้น จากกรณีที่แกนนำในรัฐบาล คือหัวหน้าเจ้าหน้าที่บริหารและเป็นน้องสาวของเขาเอง นางคาริน่ามิเล ถูกเปิดโปงเรื่องทุจริต ประกอบกับชีพจรเศรษฐกิจของอาร์เจนตินาเริ่มอ่อนแรงอีกครั้ง ประชาชนลงถนนประท้วงเพราะภาวะฝืดเคือง ตลาดเงินตลาดทุนกระเจิดกระเจิง ค่าเงินเปโซร่วงกราว เงินทุนสำรองระหว่างประเทศร่อยหรอ นโยบายหั่นงบของเขาถูกประชาชนคัดค้าน และรัฐสภายังสกัดขัดขวางด้วย
That wasn't bad. Now we can get out of here. <laughs> I'm doing something that I don't often do.
นายท รัมป์ถึงกับเคยเสนอช่วย พันธมิตรการเมืองของเขาด้วย
I'm giving the full endorsement to him.
เงินทุนฉุกเฉิน
Uh, we just
สองหมื่น ล้านดอลลาร์ เพื่อกอบกู้สถานการณ์
endorsed him for.
ส่วนท่วงทำนองทางการเมืองของนายมิเลก็ต้องสะดุดไป เห็นได้จากการเลือกตั้งท้องถิ่นจังหวัดบัวโนสไอ เรสเมื่อเดือนที่แล้ว
Sin ninguna duda,
พรรค ลาลิเบอร์ตัสอาบานซ่าของนายมิเลพ่าย
en el plano político,
แพ้อย่างหมดรูป
hoy hemos tenido una clara derrota.
ให้กับพรรคฝ่ายค้าน สอเขาว่าสนามเลือกตั้งครั้งต่อไปในเดือนนี้ก็จะต้องปลาชัยอีก เพราะขุนพลในพรรคคนหนึ่งถูกจับได้ว่ารับเงินรับทองจากนักค้ายาเสพติด ความโกรธแค้นของประชาชนจึงถูกระบายออกมาระหว่างที่เขาออกหาเสียง นี่คือผลที่เขาได้รับจากปัญหาด้านจริยธรรม ผสมโรงเข้ากับผลร้ายของนโยบายเลื่อยยนต์หั่นงบประมาณกระทบรายได้บำนาญ บริการสาธารณสุข มหาวิทยาลัย และค่าครองชีพที่พุ่งสูง แฟนพันธุ์แท้ของนายมิเลที่มาร่วมคอนเสิร์ตครั้งนี้ ยังคงเชื่อมั่นศรัทธาว่าผู้นำคนนี้เป็นผู้นำแห่งประวัติศาสตร์ ที่เพิ่งทำงานมาครึ่งวาระ แล้วกลับถูกฝ่ายค้านจ้องทำลาย แต่สำหรับประชาชนอีกขั้ว นายมิเลคือผู้ที่ให้สัญญาเลือกตั้งมาล้างบางชนชั้นปกครองที่คิดคด แต่กลับมีแผลเรื่องคอร์รัปชันเสียเอง ทำให้สายใยแห่งศรัทธาที่ประชาชนมีค่อยๆขาดไป นั่นจึงเป็นที่มาของคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้ที่นายมิเลต้องการเสริมสายใยกับประชาชน รีสตาร์ทเครื่องยนต์ทางการเมืองของเขา และลบล้างเรื่องฉาวที่รุมเร้า